สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Wilaiporn สุรสร รหัสนักศึกษา 015 วันนี้จะมานำเสนอ วิดีโอโฆษณารายวิชาการจัดการงานขายและศิลปะการขาย เสนอดร.ประกาศปาวาทองสว่าง วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอสินค้าไม้ม็อบดันฝุ่นนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ สำหรับไม้ม็อบดันฝุ่นนะคะ ก็จะมีทั้ง ทิชชู่แบบเปียกแล้วก็ทิชชู่แบบแห้งนะคะสำหรับ ผ้าเช็ดทำความสะอาดแบบเปียกใช้ได้ทั้งแบบ เปียกและแบบแห้ง กรณีใช้ ผ้าใยไมโครไฟเบอร์ เราสามารถนำผ้าไปชุบน้ำทำความสะอาด เส้นใยจะละเอียดและช่วยกำจัดฝุ่นผงคราบมัน คราบน้ำได้สะอาดหมดจด สำหรับผ้าเช็ดทำความสะอาดแบบแห้งนะคะ กรณีใช้ผ้า เช็ดเก็บฝุ่นแบบไฟฟ้าสถิต ไฟฟ้าสถิตจะทำปฏิกิริยากำจัดฝุ่นผงขนาดเล็ก เส้นผมได้เป็นอย่างดี เหมาะสำหรับผู้หญิงและครอบครัวที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ ปัญหาที่เจอในแต่ละวันนะคะ คือในห้องบนพื้นจะมีแต่เส้นผมที่ร่วงทุกวันเวลาหวีผม ทำให้ยากต่อการทำความสะอาด แล้วก็ยากต่อการกวาดทุกๆวันนะคะ วิธีการใช้ม็อบ ดันฝุ่นนะคะ เราสามารถ พับเก็บได้ตามซอกตามมุมต่างๆ ก็คือหมุนข้อต่อทุกข้อเข้าได้ด้วยกัน แล้วก็สามารถเวลาเก็บก็จะหมุนข้อต่อ ทุกข้อหมุนเก็บนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการ เอาผ้ามาวางแนบกับ ไม้ม็อบแล้วก็ ถูไปถูมาบนพื้นห้องนะคะ เก็บไรฝุ่นเก็บเศษผมตามพื้นห้องตรงซอกตรงมุมให้ครบ ให้เรามั่นใจว่าสะอาดแล้วใช่หรือไม่ค่ะ อันนี้ก็คือรูปภาพหลังจากการทำความสะอาด ก็จะเห็นได้ว่าผ้า มีไฟฟ้าสถิต ดึงเศษฝุ่นแล้วก็เส้นผมไว้เข้าด้วยกัน อะไรแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเป็นการ ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดแบบเปียกมาเช็ดทำความสะอาดหลังจากที่ เราใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดแบบแห้งไปแล้ว ผ้าเช็ดทำความสะอาดแบบเปียกก็จะเป็นการให้อารมณ์เหมือนการถูบ้าน ทำให้พื้นเงาแล้วก็ไม่เป็นคราบเหนียวเหนอะหนะสามารถกำจัด คราบกาแฟคราบน้ำที่เป็นคราบเหนียวๆได้อะค่ะ ส่วนวิธีเก็บก็คือเราสามารถดึงผ้า หรือแผ่นเช็ดทำความสะอาดออกแล้วก็รวบสิ่งสกปรกหรือไรฝุ่นออกได้เลย แล้วก็ถ้าเราจะเก็บเข้าตู้หรือเข้าซอกตามมุมต่างๆ ก็สามารถหมุนข้อต่อของไม้ม็อบออก ก็สามารถนำมาเก็บไว้ในที่แคบๆ หรือว่าในกระเป๋าในตู้ได้อย่างนี้ค่ะ คุณสมบัติของอุปกรณ์นะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ ด้ามไม้มีความยืดหยุ่นสูงงอได้แต่ไม่หักนะคะ เหมาะสำหรับใช้ถูทำความสะอาดพื้นห้องได้ทุกซอกทุกมุม ใช้งานง่ายสามารถเข้าได้ทุกซอกทุกมุม ทำความสะอาดฝุ่นเส้นผมและขนสัตว์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ใช้แล้วทิ้งได้เลยไม่ต้องซักล้างให้เปลืองแรง ใช้งานง่ายน้ำหนักเบา สำหรับช่องทางในการจัดจำหน่ายนะคะ ก็จะมีทั้งเพจใน Facebook Lazada แล้วก็แอป Shopee แอปขายสินค้าออนไลน์บนอินเทอร์เน็ตค่ะ วันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการสั่งของใน Shopee นะคะ ก็คือเข้าไปที่ Shopee แล้วก็กดค้นหาไม้ม็อบดันฝุ่นก็จะขึ้นไม้ม็อบดันฝุ่นให้เราเลือกเยอะแยะมากมาย ก็กดเข้าไปที่เราอยากได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็จะมีไม้ม็อบดันฝุ่นในช่วง flash sale ด้ามละไม่ถึง 100 บาท เราก็สามารถกดใส่ตะกร้าตามที่เราต้องการได้ว่าอยากได้กี่ไม้ แล้วก็มีกระดาษเปียกกระดาษแห้ง ห่อละไม่ถึง 30 บาท